นู๋หนุนดูอะไร
ใช่
เบนเทนเหรอ เบนเทนเหรอคะ
อืมผี
หืม หนุนดูเบนเทน
นั่งผีดังเอง
อะ
นั่งผี
ผีที่ไหนล่ะ
สบายแล้ว
สนุกกับชายหาด พวกนายจะมาทำพังไม่ได้หรอก
ผีกลัวยกอีผี อะไร มันกดไปอ่ะ
เบนเทน
อะไรอ่ะ
หนุน หนุน
แม่ปลา
หืม
ปลาว่ายน้ำ
ไหนปลา ปลาอยู่ไหนคะ
ปลาดูนู่นไง
โอ้ ปลาว่ายน้ำเหรอคะ
ไว้ส่วนผมจะทำลายแบตเตอรี่
วันนี้เราจะมาชงกาแฟ ชงกาแฟกัน วันนี้เราจะชงกาแฟกินเองนะคะ
ของแม่จากอาจูจี
วันนี้ขี้เกียจไปซื้อนะคะ
หรอ ปะ แม่
ก็ได้ แต่ถ้าจะต้องรับหน้าที่ล่อพวกนั้น ก็ต้องขอสนุกหน่อยแล้ว
ระวังไว้เวเตอร์เฮสทีมหลอกล่อจะไปป่วนพวก